แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเอง
ใครในที่นี้นะครับเคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับสวดมนต์สรพัญญะนะครับผมได้ที่หนึ่งเลย
ไม่น่าใช่เฟยอะไม่มีทางอะ
ใครสายธรรมะธรรมโม
ไม่มีทางเฟยเลยอะ
นะโม
บอสแน่เลยอะ
อาจจะเป็นผมก็ได้ผมสายธรรมะธรรมโมไงนะโมตัสสะนะโมตัสสะพี่ใดด้วยนะใดด้วยนะ
เจโอซาลอน
โอเคนะครับมาหนึ่งสองสามเปิดแผ่นป้ายครับ โอมณนนท์เฟยเลโอ
กูเนี่ยนะ
แจนซิงซิง
ทำไมพี่คิดว่าเป็นผมอะ
ซิงเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมเออพอถามธรรมะธรรมะซิงบอกทำทำอ่ะถามพี่น้องเจนก่อนพี่น้องเจนนะทำไมถึงตอบว่าณนนท์
ณนนท์ดูเป็นพวกที่ท่องอะไรแบบนี้ได้ ดูเป็นเด็กธรรมะธรรมโม
น้องแจนอะน้องแจนตอบใครครับ
โอมโอมค่ะ
เพราะอะไร
มันดูมันดูน่าจะเป็นไปได้อะ
อ่ะแต่จอร์จตอบหน่อยจอร์จครับ
ตอบว่าแจนครับ
เพราะอะไรครับ
ที่เทปที่แล้วบอกเป็นคนเรียบร้อยตอนมัธยมก็เป็นไปได้อะดูดูดูเป็นไปได้
พี่ป๊อตอะพี่ป๊อตตอบใครฮะแจนเหมือนกัน
แจนครับ
โอมตอบใครฮะ
ตอบพี่เลโอ
พี่เลโอครับ
เพราะอะไรครับน้องโอมครับ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าพี่เป็นคนที่แบบสวดสรพัญญะได้
จริงๆอ่ะพี่ดูเป็นคนมีสมาธินะ ไม่ไม่จริงๆจริงๆในแบบในจังหวะที่แบบว่าไม่ได้อ่ะสมมติว่าไม่ได้ถ่ายอย่างเงี้ยดูแบบเหมือนว่าเหมือนเหมือนท่องมีอะไรยึดเหนี่ยวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอเคต่างคนต่างความคิดนะครับตอนนี้ถึงเวลาเฉลยแล้วนะครับ เอาละครับและใครในที่นี้นะครับชื่นชอบนะครับวิชาพระพุทธศาสนานะครับถึงขนาดนะครับสวดนะครับบทสวดสรพัญญะนะครับเป็นตัวแทนของโรงเรียนเลยนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วและเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครครับหนึ่งสองสามยกมือ โอ้ย โอ้ยว่าแล้ว
เลโอถูกเหรอ
ไม่ถูกผมตอบสิ
แล้วใครตอบโอมมีไหม
ผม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 
น้องแจนอะน้องแจนตอบใครครับ
โอมโอมค่ะ
แจนเฮตอบโอมเหรอซิงซิงตอบโอม
ตอบเหมือนกันเลย
เฮ้ยตอบเหมือนกันเลยอะ
สวดสรพัญญะได้
สรพัญญะมันก็คือเหมือนแบบอ่าองค์ใดพระสัมพุทธอะไรที่มันจะเป็นยาวๆเป็นบทสวดแบบยาว
ๆแล้วทำไมเราถึงท่องได้
คือไม่ใช่ท่องพี่มันเป็นแข่งมันมีแข่งสวดมนต์ตอนสมัยเด็ก
ๆแล้วแล้วยังไงเราเราชนะไหม
ชนะครับชนะ
ได้ที่หนึ่งเหรอ
ใช่
แล้วเขาวัดเขาวัดการแข่งจากยังไงใครสวดได้เพราะที่สุดหรือถูกต้องที่สุดเหรอหรือ
จริงๆสมัยเด็กๆเป็นความถูกต้องมากกว่าเพราะว่าตอนเด็กก็ไม่ได้
ใช้ความจำ
ใช่จะไม่ได้จำอะไรได้มากขนาดนั้นครับ
โอเคนะครับสรุปแล้วนะครับคนที่เป็นตัวแทนนะครับ สวดมนต์สรพัญญะนะครับนั่นคือน้องโอมนั่นเอง